Lady Duo
แม่ที่ดูอ้ออ้อโหคิดถึงไม่เล็กจังเลย
โอ้โหเหมือนกันเลยใครคะเนี่ยใครคะใครคะใครคะ
ผมเอง
<laughs>
น้องเอง
นึกว่ามัน
ไม่ใช
นึกว่ากอมองตะเลวูไปหรือเปล่าฝรั่งเศส
่ ไม่ได้ไปฝรั่งเศส
<laughs> อ๋อไปฝรั่งเศสไปเยอรมัน
อ่าไปเยอรมันเยอรมัน
อืมเยอรมันอิตาลี
ใช่แล้วก็แวะที่เวียนนานิดนึง
ค่ะ อืมก็ต้องพูดหน่อยนะเนื่องจากว่าหายไปตั้งครึ่งเดือนน่ะ
เออ โอ้ใช่
ใช่ไหมก็ต้องพูดถึงหน่อยแล้วเอออยู่ดีๆหายไปแล้วไม่พูดถึงเลย
อืม
แล้วเมื่อกี้เนี่ยก็ฟังแล้วขำๆนะ
ยังไงคะ
คือคนไปยุโรปเนี่ยส่วนมากก็จะคิดถึง
อ่าฮะ
คิดถึงบะหมี่
เออแล้วมีกลิ่นสำเร็จรูปหอมไม่ได้กลิ่นไหมตอนนี้ได้กลิ่นไหม
ไม่
นี่ติดจมูกอยู่เลยแอนเขามาสารภาพเขาบอกหนูเองหนูกินอะไรนะก๋วยจับยวน
อ่า
แต่เป็นก๋วยจับยวนที่แบบเป็นสำเร็จรูปอ่ะ
อืมอืม
อ๋อแต่กลิ่นมันก็
คล้ายๆกันมันใกล้เคียง
หอมเนี่ยน้ำลายแตก
นี่แหละคนส่วนมากนะคนที่ไปยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะคิดถึงบะหมี่สำเร็จรูป
อืม นะ
และมีคนแบกเอาไปด้วยก็มีนะ
เออใช่ใช่ใช่
เอาไปด้วยก็มีอืมแพ็คใส่กระเป๋าไปก็มีเหมือนกัน
อืม เคยเห็นสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนนี่แรกๆที่เริ่มเดินทางคือไปทัวร์
ค่ะ อืม
อ่ายังยังไม่เก่งที่จะเที่ยวเองหรอกไปทัวร์เออในกรุ๊ปทัวร์เนี่ยจะมีนะคนแบบว่าเอ่อพก
อืมอืม
น้ำพริกนรกอะไรพวกเนี้ย
อืม
อะไรเงี้ยแต่ทัวร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบพาไปร้านอาหารจีนไง
ใช่ อ่าใช่
ใช่ป่ะมันก็เลี่ยนๆอยู่นะ
ใช่ใช่แล้วอาหารจีนที่ยุโรปโอ้โหมัน
เออ อืม ไม่ว่าจะที่ไหน
เมืองจีนเองก็มัน
มันมัน
แม้แต่เมืองจีนเองก็มันค่ะ
อืมแล้วก็ผงชูรสก็จะเยอะนิดนึง
อ่าใช่
อ่าเป็นธรรมชาติของเขา
ค่ะอืม
อ่า
อืมแล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
วันนี้เราลายขวาง วัน วันนี้เราลายขวางแต่เราไม่ขวางโลกนะใช่ไหม
<laughs> ยังยัง
เออ
ยังอาจจะมีบ้าง
เจอน้องมาสัปดาห์แรกขอขอเดาขอใส่ลายขวาง มาแบบขวางโลก
<laughs> ขวางขวาง
ใช่ไหมเออแต่อย่าตาขวางนะ
บะหมี่ละบะหมี่ไปละอีกเรื่องหนึ่งย้อนขึ้นไปเมื่อกี้ฟังมาก็คือนี่เวลาตอนปุ้มไม่อยู่อ่ะ
คือ อ่าฮะ ทำไม
เนอะน้องหนึ่งออนิกาหรือว่าน้องไฝของเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาจัดแทน
อ่าฮะ
แล้วเขาเรียกคุณแอปเปิลว่ามุกกี้นะคะ
อ๋อมุกกี้เหรอจ๊ะ
เย่
โอ้
มาจากมุกดามุกกี้
โอ้โห ปุ้มก็เรียกเปิ้ลเปิ้ลอย่างเงี้ยอ๋อเป็นมุกกี้นะ
ใช่บางทีอาจจะไม่หันนะบางทีอาจจะไม่หันนะ
เออ เรียกเปิ้ลไม่หันใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยต้อง
ถ้ามุกกี้ก็เอ๋
แอป แอปเปิลหรือไม่ก็ปุกกี้เอ๊ะอะไรนะ
เออ เอ่อเอ่อมุกกี้มุกกี้เออ
มุกกี้ แล้วก็พอฟังนะคะก็นึกถึงนึกนึกตามไปด้วยเออบ้านของทาโร่บ้านของ แอปเปิลเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกันละแวกนั้น
ใช่ใช่อ่อนนุช
ใช่สมัยพี่เด็กๆเนี่ยพี่ไปหาเพื่อนที่นั่นซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นน้ำเลยนะปุ้ม
อืม ค่ะ อ่าฮะ
เป็นเป็นน้ำเลยแหละ
บ้านทาโร่นี่อยู่ติดคลอง
ใช่อันนี้ไม่ใช่คลองตอนพี่เด็กๆเนี่ยมันเป็นน้ำเป็นบริเวณน้ำมันเป็นแอ่งน้ำอ่ะเป็น
อ่าฮะ หมายถึงเวลาฝนตกน้ำท่วม
โน เป็นน้ำเลยปกติเลยมีน้ำเป็นปกติเลยคือคือมันเป็นพื้นที่รับน้ำเพราะฉะนั้นบ้านเพื่อนเขาก็อยู่ในน้ำเลย
ปกติของมันเลยเหรอ อ๋อ อืม อ๋อเหรอ
อยู่ในน้ำเลย
เป็นวิถีชีวิตเลย
เป็นวิถีชีวิตเลยแล้วก็
แล้วต้องใช้เรือไหม
ใช้เรือแล้วก็แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยเขาทำสะพานไม้ไปถึงบ้าน
อ่าฮะ ค่ะ
บ้านเนี่ยอยู่ในน้ำ
อ่า
เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่มันอาจจะเป็นแค่ท้องนาอะไรเงี้ยคะต่อมามันก็เป็นพื้นที่รับน้ำไงทางตะวันออกอ่ะเป็นพื้นที่รับน้ำมันก็เลยน้ำเต็มไปหมดเลย
อืม อ่าฮะ อ่า
ถึงมีโครงการแก้มลิงของในหลวงไงคะ
อ๋อเอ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 อ
รัชกาลที่เก้าตรงนั้นเป็นน้ำหมดเลยนะมองไปนี่คือน้ำหมดแล้วจะมีมีแค่ถนนเท่านั้นที่เป็นพื้นดิน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นอกนั้นน้ำหมดเลย
อืม
ไปบ้านเพื่อนก็ต้องเดินไกลๆเข้าไปเดินไปแบบเขาจะมีสะพานสะพานยาวๆอ่ะนะนึกถึงสมัยสมัยเด็กๆนะอ่านั่นแหละ
อืม อ่า อ่าอ่าจำได้จำได้เป็นสะพานไม้
นั่นแหละ ใช่ไปไปหาเพื่อน
อ่า
แล้วก็เวลานั่งทานอะไรก็เปิดประตูออกมาเนี่ยแล้วก็นั่ง
ดูน้ำ
อ่าเขาจะมีแบบชานบ้านอ่ะชานบ้าน
อ่าเอาขาเอาขาหย่อนในน้ำเตะไปเตะมา
ใช่ใช่ อย่างนั้นเลยมีบัวมีเบอร์อะไรเงี้ยกอบงกอบัวเนี่ย
เออ เออ อ่าฮะกอบงคืออะไรคะ
<laughs> คล้ายๆกอบัวนิดนึง
เป็นพี่ของกอบัว
ใช่ ก็เลยตรงนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นพื้นที่รับน้ำในในปัจจุบันอยู่แล้วยังไงมันเป็นที่ลุ่มอะค่ะมันเป็นที่ลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยอย่างบ้านบ้านแอปเปิลเขาอยู่ตรงนี้บ้านทาโร่อยู่ตรงนี้
อ่า อืม อืม ทาโร่ อ่า เออ
มันก็แอ่งเหมือนกันแต่ว่ามันก็ลาดต่ำ
อ่า เออ
ต่างกัน
เออบ้านบ้านแอปเปิลก็จะอยู่สูงกว่า
ใช่
ส่วนบ้านทาโร่ก็จงดีใจเถิดเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเธออยู่ในน้ำจ้ะ
ใช่
ตอนนี้เธอจงโชคดีนะถือว่าเออ
ใช่ ใช่ใช่เนี่ย ใช่มีผู้มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง
เออ
ว่าตรงนั้นคือน้ำทั้งหมดเลยนะคะ
อืมเฉพาะช่วงหน้าฝนตอนนี้นะคะ
อ่าแต่ปะเอ่อเมื่อก่อนโดยปกติเขาอยู่กันในน้ำแต่วันนี้เนี่ยเราเรามีมีแก้มลิงมีโครงการแก้มลิง
ค่ะ อ่า
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งเราก็อ่ะมาสืบสานกันต่อมาต่อยอดกันต่อเนาะแล้วก็เรื่องเมื่อกี้คุยกันแวบๆนะว่าเออนะจริงๆนะมอง
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ค่ะ อ่า ค่ะ
<laughs> คือคนไปเที่ยวมาเนี่ยต้องหน้าตาสดใสผิวพรรณเปล่งปลั่ง
อ่าฮะเอ้ยแต่คล้ำนะไปต้องคล้ำก็ว่าเพราะว่าอากาศหนาวแต่แดดแรง
อืม อืมอ่า
แดดเขาแรงมากเลยนะเออแต่อากาศหนาว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จะกางร่มก็เกรงใจฝรั่งไม่มีใครกางร่ม <laughs> นอกจากฝนตกอะไรเงี้ย
เออมีมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันนะบางทีแบบคนไทยเราเนาะก็กลัวแดดแต่ว่าถ้าไปแถบแถบที่มันเป็นตรงตะวันออกกลางอ่ะ
เออ เออ อ่าฮะ
เขาจะรักแดดมากเลยนะเพราะว่าเขาอยู่กับแดดไง
เออเออ เออเออ
เขาไม่สนไม่ได้แบบสนใจเลยเขาก็นั่งกลางแดดของเขาเนี่ยแหละแล้วก็คุยกันแดดเปรี้ยงเปรี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ก็เหมือนยุโรปไงเวลาแดดออกเนี่ยโอ้เขาไปนั่งนั่งกินอาหารแดดกลางแดดไม่แคร์นะ
อ่า อ่าอันนั้นเขาเขาอันนั้นเขาไม่ค่อยมีแดด
เออไม่ค่อยมีแดด
แต่ตะวันออกกลางเนี่ยแดดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีชีวิตอยู่ในแดดอยู่กับกลางแดดอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
อืม อืม อ่าฮะ
ไปเที่ยวมาปุ้มบอกว่าเคยทั้งทั้งมีประสบการณ์ทั้งทั้งไปกับทัวร์แล้วก็ไปเองซึ่งมันน่าจะมีประโยชน์อ่ะน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เอ้ยคือหลายคนอ่ะไปเองแหละตอนเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวนี้ปุ้มว่าคนไปเองกันเยอะนะเพราะมันง่ายไง
เดี๋ยวนี้ไปเอง ใช่ใช่ ใช่
มันง่ายมันสามารถ search หาข้อมูลได้เยอะ
อ่าทีนี้ พอไปเองกับไปทัวร์เนี่ยมันก็จะต่างกันอย่างที่ปุ้มว่าอ่า
โอ้ต่างกันลิบลับ อืม
ตอนเนี้ยมันก็มีจะต้องเริ่มตั้งแต่วีซ่าถูกไหม
อ่า การขอวีซ่าก็ต้องขอวีซ่าเองแล้วก็ต้องเผื่อเวลาด้วยในการขอวีซ่าว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันอย่างเช่นเราไปแถวยุโรปเนี่ยมันก็จะเป็นเชงเก้นใช่ไหม
อืม อ่า ค่ะ อื ม ค่ะ อ่า
ถ้าเราอยู่ที่ประเทศไหนเยอะสุดเนี่ยเราก็ต้องไปทำวีซ่าประเทศนั้น
อ่า อืมคือหมายถึงว่าวีวีซ่าเนี่ยมันใช้ได้ในทุกประเทศ
อ่า อ่า ในของยุโรปก็มันไปได้หมดเลยอ่าอันเดียวอะไรประมาณนั้นเออแล้วก็ก็ต้องก็ต้องทำวีซ่าเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเชงเก้นค่ะ อืมอืม อ่า
แล้วก็ถ้าจะไปเช่ารถขับเนี่ยก็ต้องทำใบขับขี่เองเตรียมไว้
ค่ะ อ่าทำจากจากที่นี่
อะไรอย่างเงี้ย ทำจากที่นี่
จากที่นี่ไปเป็น international ใบขับขี่ค่ะค่ะอืม
อ่าใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อตอนไปเนี่ยคือเราก็ไปที่เยอรมันก่อน
อ่า
ไปเยอรมันก่อน
อ่า
ไปที่มิวนิก
ค่ะ
เพราะว่าจุดประสงค์คือจะไปงาน Oktoberfest
อ่าโอ้โห
เป็นงานฉลองที่ยิ่งใหญ่เขาว่ากันว่าที่สุดในโลกนะ
ใช่ไหม
เออ
ได้ข่าวว่าผู้ชายสองคนที่บ้านเขาชอบเขาอยากจะไปดู
เขาอยากไปดูแต่มีหลายคนบอกอุ้ยไปช่วงนี้คือไปช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงพีคของการท่องเที่ยว
อืม อ่านี่ไงนี่ไงในรูปทาโร่เอาขึ้นมาละ
อ่ะอันนี้คือเป็นเป็นงาน Oktoberfest
อ่า ค่ะ
ที่พักก็จะหายากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคนที่เขาไปเนี่ยนะเขาก็แบบว่าเขาจะแต่งชุดบาวาเรียน
อ่าเป็นชนพื้นเมืองแรกเริ่มเดิมทีของเยอรมันอืม
อ่า ใช่ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุเลยนะ
ค่ะ อ่า
เขาสามัคคีกันมากเลยนะพี่
อ๋อ
คือเขาอนุรักษ์อ่ะ
ก็เหมือนชุดไทยบ้านเราอ่ะ
เหมือนสงกรานต์บ้านเราแล้วใส่เสื้อลายดอก
ใช่ไหม อ๋อ
อย่างนั้น
อืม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 
อืมทุกคนไปก็จะใส่ชุดบาวาเรียนแล้วก็โรงแรมที่เราพักเนี่ยเราตื่นเช้ามาทานอาหารใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราก็จะเห็นคนที่แบบว่าไปกันเป็นกลุ่มแล้วช่วยกันแต่งตัว
อ่าเออเออ
ช่วยกันแต่งตัวให้กันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นชุดบาวาเรียน
เออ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  อืม
แล้วก็เอ่อเช้าวันนั้นเนี่ยเราก็ไปขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปในงานใช่ป่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าตั้งทุกสถานีรถไฟเลยนะก็จะมีคนแต่งชุดบาวาเรียนเกือบจะทั้งเมือง
อืมอืม
แถมเนี่ยบางคนก็เมาแอตั้งแต่ยังไม่ถึงงานเลยพี่
<laughs>
คือที่เขาจะกินเบียร์แทนน้ำนะเบียร์เขาจะถูกกว่าน้ำเขาจะเมาแอ
อืมค่ะ ใช่ใช่ แล้วจริงๆแล้วเขาจืดกว่าบ้านเราใช่ไหม
อะไรนะ
เบียร์เขาอะจืดกว่าบ้านเราค่ะ
จืดจืดกว่าจืดกว่าจืดกว่า
อืม
อ่าแล้วก็
คือทำไม
กลืนน้ำลาย
แสดงว่าไปชิมมาแสดงว่าไปชิมมา
นิดนึง
ผู้ชายสองคนก็คือสามีแล้วก็ลูกชายอืม
ก็ไปชิมชิมของเขาไม่ได้ไม่ไม่มีแก้วส่วนตัวแอบไปชิม
ค่ะ อ่า ไม่รู้สิกระกืนน้ำลายนี่มันแปลก
นึกถึงขาหมูมากกว่า
ๆหรือว่าจะนึกถึงส้มตำ
แล้วงานเขายิ่งใหญ่มาก
อืมอืม
งานเขายิ่งใหญ่มากเนี่ยเนี่ยทาโร่ขึ้นภาพมาก็คือคือในงานเนี่ย October Festival นะคะ
ค่ะ อืมอืมอื มอืมอืมอืม
เออแล้วก็เออ
ใครที่อยากไปต้องต้องเตรียมเตรียมพร้อมเนื่องจากว่าที่พักก็
หายาก
หายากเพราะฉะนั้นต้องจองแต่เนิ่นๆ
อืม อ่ะต้องจองที่บ้านเนิ่นๆโอ้คือที่ที่บ้านเนี่ยจะจะปรับปรับมากทำวีซ่าก็กระทันหันเพราะว่ากว่าจะกว่าจะกว่ากว่าคนที่เขาทำงานเขาจะพร้อมไงแต่เราเนี่ยพร้อมทุกเมื่ออยู่แล้วใช่ไหม
บ้านปุ้มจองกี่เดือนคะ อ๋อ ใช่ไหม
เจ้านายใจดีไงพร้อมทุกเมื่อแต่คนอื่นมันต้องอีติดงานนั่นไม่ติดงานนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างฉุกเฉิน
<laughs> อืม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  ก็เลยใช้แบบเป็นการทำวีซ่าแบบ วี ไอ พี
อ่ะถูก
อ่า ต้องทำยังไงมันต่างจากธรรมดายังไงคะวีซ่า
มันมีมันมี
วี ไอ
คือวีซ่า วี ไอ พี เนี่ยคือเขาจะแยกเลยนะไปทำที่ที่ตึกออซีซั่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ่อเขาจะแยกเลยว่าถ้าคุณจะใช้ช่องทางมันต้องจองล่วงหน้านะ
อ่า
ถ้าจองล่วงหน้านี่คือเรารู้ละถ้าเราทำแบบปกติเนี่ย
ค่ะ
เราฉิวเฉียด
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราต้องอดไป
อ่า
ในขณะที่เราจองเครื่องบินจองที่พักจองรถจองอะไรทุกสิ่งอย่างแล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เอ่อเราต้องอดไป
ค่ะ
เราก็เลยใช้ช่องทาง วี ไอ พี ซึ่ง วี ไอ พี เนี่ยไม่ใช่เราให้ใต้โต๊ะนะมันวี
อ่า
ไอ พี จริงๆแล้วเราบวกเพิ่มไปอีกค่ะบวกเงินเพิ่ม
อืม วี ไอ พี คือบวกเงินเพิ่ม
แล้วเขาก็ดูแลเราอย่าง วี ไอ พี จริงๆคือเราไม่ต้องไปเข้าคิวอ่ะไม่ต้องไปเข้าคิวไปถึงคนที่ไม่
อืม ค่ะ
วี ไอ พี ก็จะตรงแล้ว
อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เพราะว่า เพราะว่าจองอะไรไว้หมดแล้ว มันต้องทำ
อ่ะใช่
ไม่ใช่ว่า อุ๊ย ฉัน วี ไอพี ฉันจ่ายเพิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอืมค่ะ
ไม่ใช่เลยแล้วเขาก็ดูแลเราอย่าง วี ไอพีมีกาแฟมีขนมมีโต๊ะให้นั่งอะไรเงี้ยเอออะไรประมาณนั้น
อืม อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าความจำเป็นมันบังคับ
อ่า
เราก็เลยต้องทำแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะมีคนแบบ
ใช่ใช่ มันไส้
เออเนี่ย
มันมันไม่ใช่
ชวนจริงๆแล้วชวนปุ้มเขาคุยเรื่องนี้ ปุ้มบอกว่า อืม ไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่กลัวคนหมั่นไส้
อ่าใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วมันมี มันมีประโยชน์อยู่ในนี้
มันเป็นประสบการณ์มันเป็นประสบการณ์เออแล้วก็ตอนตอนที่ไปอยู่เยอรมันเนี่ยก็ไปอยู่ที่มิวนิกใช่ไหม
มันเป็นประสบการณ์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยเราไปเที่ยวตลาด
อ่า
เป็นตลาดที่ชอบเที่ยวตลาด
<laughs> ใช่ใช่
เป็นตลาดที่แบบว่าชุมชนคนพื้นเมืองเขาเที่ยวอ่ะเออจะมีอาหารพื้นเมืองนู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งรูปให้น้องแอนแล้วด้วยเป็นรูปที่แบบว่ามีผลไม้ไทยวางขายด้วย
เออ เออเออ เออ อืม อุ้ยเหรอ
เงาะนี่เปลือกเหี่ยวมากเลยขนแทบจะไม่เหลือละร่วงหมดละ
อืม <laughs>
มีขนุน
เออ
อ่าอันอันนี้นี่พริกมีพริกอ่าอะไรเงี้ย
เออ มีกระเทียมด้วยอืมเพราะแม่บ้านแม่บ้านฝรั่งลูกลูกครึ่งหลายคนนะนะคะเขามีอยู่ในเฟซเหมือนกันนะ
กระเทียมเหมือนบ้านเรา อ่าเหรอเหรอเหรอ
ต้องโชว์ทำกับข้าวแบบไทยๆอะไรเงี้ยอืม
อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ยเนี่ยนี่มีเนี่ยแรมบูแทนน่าจะเป็นเงาะไหม
อืม อืม อืมใช่
อ่าไอ้นี่แมงโกแทนเป็นเป็นมังคุด
แมงโกสตีนอืมอืมค่ะ
มังคุดไอ้นี่ขนุน เนี่ยราคงราคาก็จะติดแล้วนี่สละเห็นไหมคือผลไม้ไทยก็มีอ่า
อืม อืม อืมอืม อืม อืม เพราะคนไทยอยู่เยอะ
ใช่
เยอรมันนี่คนไทยอยู่เยอะ
อยู่เยอะอยู่เยอะใช่ค่ะแต่แต่ที่ไปเมืองที่อยู่นี่จะไม่ค่อยเจอคนไทยเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อืม อ่าค่ะ
เออแต่แล้วก็เที่ยวในเยอรมันเนี่ยก็คืออันนี้อันนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งก็คือ
อืม อ่า
อ่าเที่ยวอยู่หลายวันเหมือนกันนะ
อืม
อยู่ในเยอรมันหลายวันแล้วก็จากเยอรมันเนี่ยเราก็จะเข้าอิตาลีละ
อืม อืม อืม
จะเข้าอิตาลี
อืม อ๋อเอ่อทาโร่คือคือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า
มังคุด
mangosteen มังคุดอะนะคะ แต่นี่เป็นภาษาเยอรมัน
อ่าฮะ
เขาก็จะอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ เขาจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
mangosteen mangosteen
เออ
mangosteen mangosteen อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออใช่
เออทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ
ที่ที่อยู่เยอรมันเนี่ยค่ะ แล้วใช้ภาษาอังกฤษอ่ะ
ก็เออกำลังจะเล่ากำลังจะเล่าก็คือจากเยอรมันเนี่ยเราก็จะไปต่อที่อิตาลีใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยจากเยอรมันที่ไปอิตาลีเนี่ยมันจะผ่านออสเตรีย
อืม อืม
ผ่านเมืองเมืองหนึ่งของออสเตรียซึ่งเป็นเมืองเล็กๆน่ารักสวยงาม
เล็กๆไทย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 ลิกเคนสไตน์
อะไรเงี้ย no
อ๋อเหรอ
แต่จำชื่อไม่ได้แต่ แต่ไม่ใช่เมืองนี้
เอาเหรอ
คือบ้านเมืองเขาจะเป็นสีลูกกวาด
อืม
อ่า คือสวยแล้วก็อยู่ในหุบเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
เราก็เลยอ่ะคือนั่งรถไฟรถไฟนี่คือเราต้อง เอ่อซื้อล่วงหน้าหมดเลยใช่ไหมต้องซื้อ
อ่าคือจองไว้หมดทำไว้หมด
จองและจ่ายตังค์ด้วยล่วงหน้า
แล้วเดี๋ยวนี้เขาคือเขาอยู่ในในในมือถืออ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
จริงไม่ต้องพกกระดงกระดาษ
ทำอะไรอยู่ในมือถืออ่า
อ่าเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อตอนที่ขึ้นรถไฟไปใช่ไหมแล้วก็เอ่อ
ค่ะ
เอ่อตอนขึ้นรถไฟไปเนี่ยแล้วก็นั่งรถไฟเนี่ยก็มีมีคนตรวจตั๋วไง คนตรวจตั๋วเขาขึ้นมาเหมือนบ้านเราใช่ป่ะ
<chuckles> ค่ะ
โอ้โหฝรั่งตัวอ้วนเหมือนซานตาคลอสเลยพี่ตัวอ้วนพุงอย่างนี้เลย
<chuckles>
หน้าก็แดงแดงกักเลยนะ
ก็กินขาหมูกับเบียร์ <chuckles>
เออใช่ใช่ไหมเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เขาก็เดินตรวจตั๋วแต๊บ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 เราก็เตรียมเปิดมือถือให้เขาเพื่อที่จะมาสแกนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ <chuckles> เออเออเออ
เออเสร็จแล้วคราวนี้นะเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ
มันสแกนไม่ได้
อืม
คือของสองหนุ่มมาผ่าน แต่ของปุ้มมันไม่ได้เขาก็พูด
อ่า อืม เขาก็เอ๊ะ ในนี้บอกว่าเป็นผู้หญิงแต่ทำไมในรูปลักษณ์เป็นผู้ชาย <laughs> หรือเปล่า
ไม่เขาบอกเอ๊ะ
ก็ผู้ชายสามคน
ไม่ใช่ ในรูปทำไมเอ๊ะตัวจริงทำไมหน้าตาแบบนี้ก็ก็ดูสวยอยู่ แต่ในวีซ่าเวลาทำวีซ่ารูปนี่จะ
<laughs>
เปิดหัวอย่างเงี้ย
จริงเหรอเออใช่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 ต้องเห็นทุกอย่างในวีซ่าอืม
จริง ใช่ไง หัวเธออะไรเงี้ย
ลูกชายหล่อมากลูกชายหล่อมากหล่อมากเก่งมากด้วย
อะไรเงี้ย อันอันนี้ที่โดโลไมต์
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วคราวนี้เสร็จแล้วคราวนี้ใช่ไหมอ่ะเล่าก่อนเดี๋ยวอะไรจะหมดนะแล้วไปไปแบบรัวๆนะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็มามาตรวจตั๋วรถไฟใช่ไหมเสร็จแล้วคราวนี้ของปุ้มไม่ผ่าน
เออ ไม่น่าเชื่อเลยจะวิ่งไล่จับกันตั้งแต่เด็กๆหมายถึงลูกชายอ่ะต่อต่อฟังฟังฟังเห็นเขาแล้วแบบเออ
แล้วคราวนี้ ที่นั่นเนี่ยนะ จะฟังไหมจะฟังไหม ไม่เล่าละ
เห็นเขาแล้วแบบเออดีใจจังเลยอ่ะเด็กคนนี้ทำไมโตขึ้นมาหล่อขนาดนี้อ่ะต่อต่อ
คือ คือเขาเขาเห่อเห่อเห่อลูก
เฮอหลานเฮอหลาน
ขอจับท้อง เราก็เปิดท้องให้ดูนะกลมบล็อกเลยนะเออสมัยก่อนเนาะ
เออ ใช่ใช่
เออสาระที่ของปุ้มเนี่ยสแกนไม่ผ่านแล้วเขาก็พูดอะไรนะว่าคือเขาพูดภาษาอังกฤษก็จริงแต่ว่าสำเนียงเขาเยอรมัน
อ่า อ่าเขาจะ
ฟังยาก
หน่อยนะเยอรมันอืม
ใช่แล้วเขาอ้วนไงกว่าจะออกจากลำคออะไรเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้วคนนี้เนี่ยเอ่อศัพท์บางคำเนี่ยเขาใช้ศัพท์เยอรมันด้วย
อืม อืม
เขาไม่อังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สื่อสารกันมันไม่เข้าใจใช่ไหมเสร็จแล้วคนนี้เนี่ย
อ่า อืม
โชว์นู่นก็ไม่ใช่โชว์นี้ก็ไม่ใช่ แต่ลูกชายนะเป็นคนคุยนะ
<chuckles>
เออเสร็จแล้วก็ก็เอ๊ะมันก็ไม่ผ่านสักทีเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยถามเขาว่าลูกชายก็ถามว่า can you speak English เขาก็มองหน้าแบบว่า
<chuckles>
ประมาณว่าแบบ
ไอ้หนูนี่มาจากไหน
<laughs> นั่นแหละฉันเนี่ยดูผมฉันสีสีทองอะไรเงี้ยเขาน่าจะแล้วเขาก็ไปบ่นกับอีกคนหนึ่งผู้โดยสารซึ่งเป็นเยอรมันเหมือนกันนั่งใกล้ๆเราเขาไปบ่นอะไรก็ไม่รู้เราก็ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
<chuckles>
เสร็จแล้วเขาก็หันมาเขามองตาเขียวบอกว่า I am speaking English
<laughs>
เขาพยายามเค้นออกมาให้เป็นภาษาอังกฤษเต็มที่อะ
เออ <chuckles>
ขำมาพี่
อืม
เสร็จแล้วคนนี้ผู้ชายที่เป็นเยอรมันที่ที่เป็นผู้โดยสารเขาก็มาช่วยเออปรากฏว่าปุ้มเนี่ยไปให้อันผิดเขาไปให้ไปให้ให้
อืม
คิว อาร์ code ที่เป็นแอนจองจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นที่ซื้อตั๋ว
อ๋อ อา
ไปเปิดผิดให้เขา
อ
ก็เลยืแค่เลื่อนแป๊บเดียวแค่นั้นแหละก็ก็ผ่าน
ม ก็เจอแล้วเห็นไหม
อืมคราวนี้พอไปถึงพอไปถึงอ่าไปถึงเมืองเล็กๆของเวียนนาเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราเราก็เอาแวะลงรถไฟก่อนแล้วเราก็จะไปเที่ยวเมืองเนี้ย
อา ค่ะ
ไปเที่ยวเมืองนี้ เพราะว่าเราจะไปต่อที่โบเซนโบเซนก็คือที่อิตาลี
อา อืม
โรงแรมที่นั่นเนี่ยเขาจะเปิดให้เช็คอินเนี่ยประมาณสี่โมงเย็น
อา
แต่เวลาเช็คเอาท์เก้าโมงสิบโมงเขาเช็คเอาท์แล้วอะ
อื้อฮืออืม
ใช่ไหม
ใช่
ขี้โกงอะแล้วเรา
<chuckles>
<laughs> แล้วเราก็แบบว่าเอ้ย
อืม
มันก็แบบว่าถ้าเราไปถึงเราก็ไม่ได้เข้าโรงแรมใช่ไหมเราก็อ่ะแวะเที่ยวที่เมืองนี้แล้วการแวะเที่ยวเนี่ยก็คือแบบว่าเราก็ต้องลากกระเป๋าคนละใบใช่ไหมล่ะ
อืม อืม เออ
ก็ไปที่สถานี
ค่ะ
รถไฟลงจากรถไฟเสร็จแล้วก็มีตู้ให้ฝาก
ค่ะ ค่ะ
ให้ฝากกระเป๋าคราวนี้ที่นั่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เจอมนุษย์มนา
เออ
ต้องทำเองหมด
มันจะใช้ระบบอย่างเดียวอืม
ใช้ระบบอย่างเดียวแล้วคราวนี้ก็ก็ก็ลูกเขาก็ทำจ๊ดจ๊ดระบบก็ได้รหัสมาก็อ่ะเปิดกระเป๋าฝากฝากกระเป๋าไปสามใบนี้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
คราวนี้เนี่ยพอเราไปเที่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเอากระเป๋าเพื่อ
อืม อืม
ขึ้นรถไฟไปโบเซนจะเข้าอิตาลีละคราวนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ากระเป๋าสองใบเอาออกมาได้
อา
กระเป๋าอีกใบหนึ่งเนี่ยเอาออกไม่ได้
อ๋อ
รถไฟก็ใกล้จะออกแล้วว่ามันซื้อตั๋วล่วงหน้าไงเออกระเป๋าออกไม่ได้ไอ้เราเอ๊ะเราจะไปถามใครดีอะไรเงี้ยก็โอ้โหวุ่นวายมากเลยนะจะไปถามใครดี
ค่ะ อาๆ อืม ค่ะ
ก็เห็นตรงหน้าตู้เนี่ยมันก็เป็นภาษาเยอรมันภาษาอิตาลีเลยพวกนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เห็นมันมีเบอร์โทรโชว์อยู่อ่าก็ให้โทรโทรไม่ติดติดต่อไม่ได้
อา อืมอืม
เพิ่งมารู้ทีหลังว่าช่วงนั้นของเยอรมันเนี่ยมันโดนเหมือนเหมือนภัยไซเบอร์อ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะอืมอืม
เออเป็นภัยไซเบอร์มันก็เลยล่มมันก็เลยติดต่ออะไรไม่ได้
อืม อืม
กว่าจะเอาออกได้เนี่ยเป็นนาทีสุดท้ายที่ลากกระเป๋าแล้ววิ่งขึ้นรถไฟรถไฟปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วแต่มันมันมีปุ่มกดไง
อื ม อาอา
กดปุ๊บมันก็เปิดแอดก็เลยโอ้ยรีบลากกระเป๋ากันขึ้นไปเลย
<chuckles>
เออก็รอด
ใช่ไหม
อืม
นี่ไงถึงบอกว่าเที่ยวยุโรปเองดีจริงแต่มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นต้องต้องเตรียมต้องเตรียมใจนี่ไงนี่ไงถึงถึงบอกว่าเดการเดินทางเนี่ยมันต้องเดินทางทิ้งคิดทิ้งคิดไม่ได้หมายถึงว่าเราเราทิ้งอะไรนะทิ้งทิ้งเนี่ยทิ้งความความหงุดหงิดความกังวลความอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องอยู่ตรงนั้นอย่าเอามาเป็นอารมณ์กับเราใช่ใช่
ใช่ เออ อืม อ่าฮะ มันต้องมีสติ ถ้ามีสติแล้วเราก็จะมีทางออกจะเห็นว่าเฮ้ยตัวหนังสือที่มันเขียนนั้นเล็กนิดเดียวแต่มันมีเบอร์โทรอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม อ่า
อืม
ใช่ไหมมันต้องค่อยๆแก้ไข
ใช่ ใช่ท้ายสุดก็คือได้ไป
ค่ะ อืม
ได้ไปเสร็จแล้วคราวนี้ก็ไปไปเช่ารถขับละ
อ่า
ที่โบเซนตอนนี้เข้าอิตาลีละ
ค่ะ
ก็คือเช่ารถขับเพื่อที่จะไปเทือกเขาโดโลไมต์เนี่ยภาพที่น้องแอนขึ้นมาเป็นโดโลไมต์สวยมากสวยมาก
อืม อืมสวยมากค่ะค่ะ เหมือนเสม็ดนางชีเลย
เออ
<laughs> เหมือนเสม็ดนางชีบ้านเราเลย
เสียเงินเปล่า
<laughs> ไม่มันคล้ายๆมันคล้ายๆแต่สวยสวยสวย
มันมีหลายมุม
โดโลไมต์เนี่ยมันเป็นเป็นสถานที่ที่โอ้โหทุกคนต้องไปถ้าไปอิตาลีต้องไปอืม
ใช่ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์
อ่าค่ะ
มันมีฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกปุ้มไปอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งก็สวยมากแต่ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องไป
ค่ะ อืม อืม อืมอืม
เอ่อสารคนี้เนี่ยก็ไปเช่ารถขับเองใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็มีหลงทางบ้างอะไรบ้าง
เป็นปกติ
อ่าเป็นปกติใช่ไหมขนาดเราเปิดเอ่อ
อืม อืม
Google Map ดูแล้วใช่ไหมก็มีหลงบ้างอะไรบ้างแต่ที่สำคัญคือแบบว่าเออมันเป็นทางด่วน
<chuckles> อ่า
จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจขึ้นทางด่วนแต่ว่าไอ้
ค่ะ
Google Map มันพาขึ้นทางด่วน
อืม
เสร็จแล้วคันนี้เนี่ย มันก็มีช่องหนึ่งคือ
เออ
อันนี้เขายังไม่เข้าใจนะ
ค่ะ
คือเหมือนมันช่องทางด่วนแต่แบบแบบช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องที่แบบว่า เออมันเหมือนให้รถที่มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม ๆ
ผ่านเราก็ไปผ่านช่องนั้นซึ่งพอผ่านแล้วเราก็ตกใจอ้าวแล้วมันไม่ตีดเงินเหรอ
อา
มันไม่เก็บค่าทางด่วนหรือไงก็เลยจอด
ค่ะ อืม
จอดเสร็จแล้วคราวนี้รถที่มาเนี่ยเป็นรถบรรทุกมันก็ตามหลังมาใช่ป่ะ
<chuckles> ค่ะ
เออเราก็จอดอยู่เนี่ย
<chuckles>
แล้วเขาก็ไม่มีมนุษย์ให้เราคุยแต่เขาจะดูเราทางกล้อง
อ๋อ อา
แล้วมันก็จะมีเสียงโผล่มาว่าเออเฮ้ยไปสิเอ็งจอดทำไมอะไรประมาณนั้น
<chuckles> แปลเป็นไทยแบบนี้เลย
ใช่ไหม ประมาณนี้เลยเออเสียงก็จะดัง
อืม เขาเสียงมาอย่างงี้เลยอืม
มาอย่างนี้เลยแบบว่าจอดทำไมอะไรเงี้ย
อืม
เออลูกก็บอกว่าแบบว่าเขาเรียนผิด
อา
เขาช่องผิด
ค่ะ
จะทำไงก็ถอยสิเขาบอกก็ถอยเข้าช่องใหม่สิอะไรเงี้ย
อา
ถอยไม่ได้มันมีรถใหญ่จอดอยู่
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็งึกงักงึกงักอยู่ตั้งนานนะท้ายสุดเขาก็ตะโกนมาบอกอ่ะไปเลยไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็ให้ไป
อืม
ไปเสร็จแล้วคราวนี้ก็มากลัวว่าอี มันจะมีจดหมายมาเรียกเก็บที่บ้านไหม
<chuckles> <chuckles> ไม่ได้จ่ายค่าทางด่วนเขาอืม
มีเพื่อนอะไปอังกฤษอะขับรถเร็วเกินกำหนดอะ
ค่ะ อืมค่ะ
จดหมายเรียกมาที่บ้านนะจ๊ะ
เออใช่ใช่
อย่างนั้นเลย
ๆ ตอนนี้ก็รอไป
อืม รอรับไป
<chuckles> รอรับ
เออไม่รู้ว่าจะใจดีป่ะนะ
<chuckles> เออ
นี่แหละ
เขาอาจจะใจดีก็ได้ว่า "อ๋อ อ๋อ เห็นแล้ว ๆ มากัน สาม แม่ พ่อแม่ลูก" อืม
เออ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อ่าไปเจอ
ค่ะ อืม
เออกับการเช่ารถขับเอง
เนาะ
แล้วก็ขับรถขึ้นเขาโดนไว้เนี่ยอีกด้านหนึ่งเป็นเขาอีกด้านหนึ่งเป็นเหวมีแค่สองเลนนะพี่
โอ้โฮ โอ้โฮ
ขับพวงมาลัยซ้ายอะ
อื้อฮือเก่งจริง
ลุ้นกัน
ๆพ่อคุณ <chuckles> สมแล้วที่ไล่วิ่ง วิ่งไล่กันมาตั้งแต่เด็ก ๆ <chuckles> น้องโปโป้
แถมนะฝนก็ตกแล้วหมอกก็เยอะ
อืม ค่ะ
ขับยากอยู่นะต้องไต่ไปเรื่อยๆ
อ๋ออืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เขาที่เราขับขึ้นไปเนี่ยขับขึ้นไปนี่มันสูงนะหูอื้ออะ
อืม อื
อะไรอย่างงี้อืมก็ไปเที่ยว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 กันละแวกนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ขากลับก็ลงมาจากเขา
มอืม อืม ค่ะ
ก็ลงมาแล้วมันก็จะมีสถานที่จุดชมวิวนู่นนี่นั่นเป็นอุทยานแห่งชาตินู่นนี่นั่นเป็นเป็นป่าที่เราสามารถเข้าไปกอดป่าได้อะไรเงี้ยไปซึมซับป่าได้
อื ม อืม ค่ะ เออ เออ
อ่ะเราก็จอด
อืม
เออไม่ใช่เราก็จอดเราก็ขับรถลงมาแล้วเราก็แวะเที่ยวใช่ไหมเราแวะเที่ยวแล้วปรากฏว่า
เออ
เออคือที่นั่นอย่างที่บอกว่ามันไม่มีมนุษย์
อืม
มันอยู่กับไอ้คอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่กับเอ
อืม
ไอ อย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วก็ทางเข้าเนี่ยมันก็เอ่อสตีทจ่ายบัตร
อา
บางทีก็เอาบัตรไปวางสแกนติ๊ดบางทีก็ให้เสียบบัตรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปรากฏว่าอันนี้เสียบบัตรเข้าไปมันดูดบัตร
อา อืมอืม
มันกินบัตร
<chuckles> มันกินบัตรเครื่องกินบัตร
มันกินบัตร
ทำยังไงดี
เออ
เครื่องกินบัตรต่อ
ทำยังไงดี
อืม
ก็เอ๊ะเอ๊ะรีรอรีรออยู่ปรากฏว่าอ่ะตรงเลยไปนิดนึงมันมี
ค่ะ
information
ค่ะ
เข้าไปข้างในไม่มีมนุษย์
อา
ก็เลยโอ้โหบ้านเราถ้าเป็น information นะน่าจะมีพนักงานเป็นยี่สิบอะ
ใช่
โดยเฉพาะจุดท่องเที่ยว
ใช่
ไม่มีมนุษย์
อืม
เดินทั่วเลยนะไม่มีมนุษย์เลยสักคนเดียว
ค่ะ
ก็เลยเออมันมีร้านอาหารก็ไปถามร้านอาหารว่าเฮ้ยมันโดนอย่างนี้ทำไงได้เขาบอกเออก็ต้องไปที่
อืม
information อย่างเดียว
อืม อืม
ก็ไม่เจอมนุษย์แล้วก็ปรากฏว่า เอ่อคนที่ตามหลังเรามาเนี่ย เขาก็ยัดบัตรไม่เข้าสักคนเขาก็ได้เที่ยวฟรีค่ะวันนั้น
อืม <chuckles> เพราะว่ามีบัตรของเราคาอยู่
ใช่ทุกคนเที่ยวฟรีหมดเลยจ้ะ
ทุกคนขอบคุณคุณลัดดาวัลย์ค่ะ ขอบขอบคุณครอบครัวคัชพงศ์
เออ ใช่เที่ยวฟรีหมดเลย
<chuckles>
เออคือที่นั่นเนี่ยจริงๆแล้วเวลาจอดรถที่ไหนเนี่ยก็ก็ก็ติดบัตรอะไรเงี้ยแต่บางบางเครื่องบางที่เนี่ยบัตรมันเสีย
อืม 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 ค่ะ
เขาก็ไม่แคร์นะ
อืม
แต่เราก็แคร์ไงเรากลัวมันจะปรับเราทีหลังไง
อา อา
ก็รออะไรเงี้ยอืมแต่ฝรั่งเองบางทีเอาเสียเขาก็ไม่ไม่สนใจอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
ค่ะ อา แล้วสรุปแล้วได้บัตรคืนไหมคะ?
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ก็เลยต้องต้องแจ้งอายัดบัตร
ค่ะ อืม
อ่าอายัดบัตรแล้วก็มาเอ่อทำบัตรใหม่ที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม มันก็เป็นประสบการณ์ที่ ที่น่าลองอะ
เออ
น่าไปอะ แล้วก็ต้องไปแบบ
ใช่
แบบเนี้ย คือแบบพร้อมอะ
อืม
สมาชิกต้องพร้อม
ใช่
หมายถึงว่า เฮ้ย จะมาหงุดหงิดกัน เฮ้ย เธอทำไมทำอย่างงี้
ไม่ได้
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 มันต้องทิ้งเลย พวกนี้ต้องทิ้งเลยความคิดแบบนี้
ใช่ และการเที่ยวเองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยุโรปเนี่ยอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่อิตาลีเนี่ยมันจะมีคนล้วงกระเป๋านี่เยอะมาก
อา
เออมันทุกสถานีก็จะมีเตือนว่าให้ระวัง pickpocket
อา
อ่าให้ระวังเราไปสามคนเนี่ยเราก็จะหันหลังชนกันเวลายืนรอรถไฟฮะ
ค่ะ
หันหลังชนกันแล้วก็มองเนี่ยรอดค่ะ
สาม เห็นไหม เห็นไหม เข้ากับสุภาษิตไทยเลย
สามคนเพื่อนตายเอ๊ะใช่ไหมสามคนวางหาย
ไม่ใช่ คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนกลับบ้านได้
อ่ะ
เพราะว่าถ้า สี่ ก็ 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 ไม่ได้แล้วนะ สี่ เนี่ย
มันเกิน
มันเกินถ้าเป็น
มันเกิน
สาม พอดีอุด
เออเออ
อุด ถ้าสี่ก็ขามีช่อง
ใช่ไหม อ่า
ถ้า สามพอดีอุดเลยเนี่ย เห็นผลเห็นชัดเลย
ใช่
ค่ะ
แต่แต่เราเห็นนะ
อืม
ลักษณะที่เป็น pickpocket เนี่ยลักษณะแต่เราเห็นแต่เราเห็นนี่คือเราระวังเพราะมีคนเตือนนะบอกว่าเอ่อคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเป็นหนึ่งหน้าตาเอเชียสองเป็นผู้สูงอายุเรานี่เข้าข่ายสองอย่างเลย
ค่ะ อืม <chuckles> เออ อืม
<laughs> ทั้งส่วนอยู่ด้วยรีบเออชนะค้านเลยนะ
เออไม่ค้าน
<laughs> นั่นแหละ
<chuckles> อืม
ก็คือต้องระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็การเที่ยวเองอะค่ะคุณผู้ฟังยิ่งถ้าเกิดว่าเราอายุเยอะสักนิดนึงเนี่ยนะคะร่างกายต้องพร้อม
อืม อืม
ออกกำลังกายเตรียมไว้อะไรเงี้ยทุกอย่างต้องพร้อม
อืม อืม ต้องพร้อม
เออใช่
และยิ่งไปนานหลาย ๆ วันด้วย
ค่ะ
ถ้าไปเจ็บป่วยไข้แถบ
จริง
ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ
อีกอย่างต้องซื้อประกันด้วยนะ
ใช
ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุ
่ อา
ถ้าไปเกิดอะไรที่นั่นเนี่ยมันจะได้มีช่องทางช่วยเหลือเรา
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่ไปแล้วก็มาแบ่งปันกัน
ค่ะ
จะได้เป็นประโยชน์
เอาจริงถ้าถ้าเล่าจริงๆนะสามวันก็ไม่หมด
<chuckles> ใช่
เยอะมากเยอะมากเจอเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเวลา
อืมแต่เดี๋ยวเราจะไปเล่ากันต่อหลังไมค์ <chuckles>
เพราะว่าเดี๋ยวพี่เล็กจะพาไปกินอะไร
ส้มตำหลวงพระบาง
เย้
<chuckles>
น่ารักมากน้องมาวันแรกรีบโทรหาเลยบอกน้องอยากส้มตำไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปกินส้มตำนะ
<chuckles>
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะเจอกันใหม่เจอกันใหม่วันพฤหัสหน้ากับ Lady Duo นะคะ
ค่ะ
ขา Lady Duo โอ้ I
คุณตั๊กกี้มาแล้วโอ้โฮ
love you คิดถึงจังเลยจ้า
คิดถึงจ้ะ จุ๊บ ๆ <chuckles> สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเจอกันใหม่พฤหัสหน้าค่ะ
Lady Duo.